สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องคำสันธาน ในวิชาภาษาไทยชั้นป .6 กันนะครับ และก็ฝากกันเช่นเคยนะครับ กดติดตามช่อง Kruต่าย ติวเตอร์นะครับ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งนะครับ เปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ติดตามการแจ้งเตือนที่มาลงคลิปในครั้งต่อไปนะครับ ไปดูเนื้อหาเรื่องคำสันธานและตัวอย่างใบงานเรื่องคำสันธานกันเลยครับ ใบความรู้เรื่องความหมายและชนิดของคำสันธานนะครับคำสันธานคือคำที่ใช้เชื่อมถ้อยคำหรือประโยคให้เกี่ยวเนื่องกัน เพื่อให้เป็นเรื่องเดียวกัน แบ่งได้ดังนี้ 1. คำสันธานที่เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน เช่นคำว่ากับคำว่าก็กับและครั้งจุดจุดก็เมื่อจุดจุดก็พอจุดจุดก็เป็นต้น ตัวอย่างนะครับ ฉันกับเธอต้องช่วยกันทำงานนี้ให้เสร็จ พอทำการบ้านเสร็จก็ต้องจัดห้องให้เรียบร้อยนะครับ พอจุดจุดก็คือพอทำการบ้านเสร็จจุดจุดก็คือทำการบ้านเสร็จ และก็ต้องจัดหนังสือให้เรียบร้อย 2. คำสันธานที่เชื่อมความขัดแย้ง เช่นคำว่าแต่ แต่ว่า แต่จุดจุดก็กว่าจุดจุดก็ถึงจุดจุดก็แม้จุดจุดก็เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างฉันจะกินข้าวแต่เขาจะกินขนม ถึงเขาจะจนแต่เขาก็มีน้ำใจนะครับ ถึงจุดจุดก็ถึงเขาจะจนแต่เขาก็มีน้ำใจ 3. คำสันธานที่เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นคำว่าหรือมิฉะนั้น หรือไม่ก็ไม่จุดจุดก็เป็นต้น ตัวอย่างประโยคเธอจะกินหรือจะเล่น ไม่เขาก็เธอต้องไปทำความสะอาดห้องเรียน 4. คำสันธานที่เชื่อมความที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผล เช่นคำว่าจึง ดังนั้น ฉะนั้น เพราะเหตุเพราะ เหตุว่า เพราะฉะนั้นจุดจุดจึง ฉะนั้นจุดจุดจึง เป็นต้น ตัวอย่างประโยคเขาไม่มาโรงเรียนเพราะไม่สบาย เธอตั้งใจเรียนจึงสอบได้ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปไปดูตัวอย่างใบงานเรื่องคำสันธานกัน หมายงานเรื่องคำสันธานคำชี้แจงให้นักเรียนเติมคำสันธานในประโยคต่อไปนี้ พร้อมบอกชนิดของคำสันธานให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 น้องกินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ จุดจุดจุดพี่กินข้าวมันไก่เติมคำว่าอะไรครับ ก็จะได้เติมได้ว่าเติมคำว่าแต่นะครับซึ่งขัดแย้งกันเพราะนั้นชนิดของคำสันธานก็จะเป็น คำสันธานที่เชื่อมความขัดแย้งกัน 2 เธอจะเรียนภาษาไทย จุดจุดหรือคณิตศาสตร์นะครับจะเรียนภาษาไทย หรือคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับเป็นการเลือกเพราะฉะนั้นชนิดของคำสันธานก็จะเป็น เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง 3 จุดจุดจุดพระมรชัยเข้าบ้านคุณพ่อจุดจุดจุดออกจากบ้านเติมคำว่า กว่าพระมรชัยเข้าบ้านคุณพ่อก็ออกจากบ้านชนิดของคำสันธานเป็น เชื่อมความขัดแย้งกันนะครับ 4 ถ้าเธอไม่ทำการบ้านจุดจุดจะถูกลงโทษจะได้ว่าถ้าเธอไม่ทำการบ้านก็จะถูกทำโทษชนิดของคำสันธานคือ เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน 5 จุดจุดเธอตั้งใจเรียนจุดจุดคงไม่สอบตก ก็จะได้ประโยคว่าถ้าเธอตั้งใจเรียนก็คงไม่สอบตกซึ่งชนิดของคำสันธานคือ เชื่อมความที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผล 6 กันชัยจุดจุดกันยาเป็นฝาแฝดกัน อาจจะเติมคำว่าและหรือคำว่ากับก็ได้นะครับกันชัยและกัญญาเป็นฝาแฝดกัน และ แสดงว่าชนิดของคำสันธานคือ เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน 7 เธอจะปลูกดอกชวนชม จุดจุดดอกเบญจมาศเพราะฉะนั้นมีดอกไม้อยู่2ชนิดแสดงว่าเป็นลักษณะให้เลือกนะครับเพราะนั้นเติมคำว่า หรือเธอจะปลูกดอกชวนชมหรือดอกเบญจมาศชนิดของคำสันธานก็จะได้ว่าเป็น คำสันธานที่เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งข้อที่8จุดจุดฝนตั้งเขา แม่จุดจุดรีบเก็บผ้า เพราะฝนตั้งเขาแม่จึงรีบเก็บผ้าซึ่งชนิดของคำสันธานคือ เชื่อมความที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผล 9 พ่อมดจุดแม่มดอาศัยอยู่ในถ้ำพิศวงทั้งพ่อมดแม่มดเพราะฉะนั้นเติมคำว่ากับก็ได้นะครับพ่อมดกับแม่มดอาศัยอยู่ในถ้ำพิศวงกับเป็นสันธานชนิดใด เป็นคำสันธานที่เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันนะครับคือพ่อมดอาศัยอยู่ในถ้ำพิศวงแม่มดก็อาศัยอยู่ในถ้ำพิศวงจึงเชื่อมประโยค สองประโยคนี้เข้ากันเลยว่าพ่อมดกับแม่มดอาศัยอยู่ในถ้ำพิศวง 10 น้องทำการบ้านเสร็จจุดกินขนมเติมคำว่าน้องทำการบ้านเสร็จก็กินขนมซึ่งชนิดคำสันธานคือ เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ